สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ คลิปนี้ผม มาลงด่านGenesis นะครับ Genesis 6 นะครับผม ซึ่งก็ยังไม่มีชื่อเรียกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไง ก็เลยเรียก Genesis ไปก่อนนะครับผม โอเค ด่านนี้ยังไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนเนี้ย มันมีถึงแค่ Genesis 4 นะครับ หรือว่าด่าน DA นั่นเองนะครับผม 5 ยังไม่มานะครับเซิร์ฟจีนมี 6 แล้วนะครับผม ไทย 5 ยังไม่มา โอเค ก็เอานี้ไปก่อนนะครับ และปืนที่ผมเอามาใช้นะครับ ก็เป็นปืนฉินนะครับผมทำไมมันยิงไม่เข้าเลยว่าปืนฉิน อันนี้สร้างเป็นระดับยากนะครับผม ไปครับ เฮ้ยทำไมมีก่อผลเต็มห้องแล้ว ตอนสร้างเล่นนะคือมันไม่มีใครกดเข้ามาเลย พอกด2คนแม่งเท่านั้นแหละ แม่งมีคนกดเข้ามาตามเลยนะครับ โอเค มี4คนในห้องนะครับ แล้วก็พวกทหารพวกนี้อีกนะครับ รวมเป็น8นะครับ ไอ้เหี้ย แต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้ก็ปืนไม่ได้แรงอะไรหรอก เราน่าจะโยนปืนให้มันใช้ได้นะ ถ้าโยนให้มันใช้ได้นี่ดีเลย โอเค บอสของเรานะครับ ดูซิว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ถึงจะผ่าน มาดูกัน มาปาระเบิดเลยเพื่อน ไปครับ โอ้โห โอ้โห ไวมาก เอ้า แตกเลย เดี๋ยวนะ ในตัวมีระเบิดอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลย เจดีกับน้ำแข็งคือไม่มีเลยครับผม ตอนนี้ผมโดนล็อกครับ อ้าว ติดหิน ติดหิน ยิงไปเลย ยิงไปเลย ยิงไปเลยครับผม โอ้โห damage 2,500 โคตรแรง ไปครับ ผ่านเร็วแน่นอน ผมบอกเลย เอ้ย คราวนี้มันเปิดก่อหรืออะไร อันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย ยิงต่อได้ไหม น่าจะเป็นก่อละมั้ง ยิงไป ต้องยิงไหมอันเนี้ย ต้องยิงเหรอมั้ง เพื่อนยิงก็ยิงตามแล้วกัน ยิงไปเลย ยิงไปเลย โอ้ มันต้องยิงเรื่อยๆเหรอ เหมือนมันต้องยิงเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเราไม่ยิงเกาะมันก็จะเพิ่มประมาณนั้นปะ ไม่แน่ใจ แต่ว่ายิงไปก่อน ยิงไปก่อน อย่าหยุด อย่าหยุด ยิงไปครับ ใกล้แล้ว ใกล้แตกแล้ว เอ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค เอ้า มันใกล้ตายแล้วเมื่อกี้ นี่แหละ โอเคแล้ว ไปทางไหนต่อ ไปตามทางใช่ไหม ทางไหน ทางนี้ โอเค มีตัวแรงของเรานะครับ เดี๋ยวนะ ต้องลงทางนี้ปะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องตามเพื่อนไป โอเค โอ้ยมองไม่เห็นครับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็น ปึ๊บ กระโดด กระโดดครับ กระโดดตามเพื่อนเลย ปึ๊บ แล้วก็เด้งไป โอเค อันนี้บอสปะเนี่ย อ๋อ ยังไม่ถึงบอส เหมือนว่าเราต้องยิงนะครับ ยิงไอ้หนามด้านหลัง โอเค ยิงไปเลย ยิงไปเลย ยิงแล้วได้อะไร ไม่รู้ โอเค ก็ยิงไปครับผม ยิงตามแสงหรือเปล่าวะ แต่เอาเป็นว่าผมยิงตามเพื่อนแล้วกัน เพื่อนยิงตรงไหนผมก็ยิงตรงนั้นแหละ ให้เพื่อนเราเดินหน้าไปก่อน เรายิงเพื่ออะไรยังไม่รู้เลย ก็ยิงไปก่อนแล้วกัน โอเคยิงต่อครับผม ใครวิ่งนำหน้าก็วิ่งไปเลย เดี๋ยวหามุมก่อนหามุมยิงก่อน โอเค ยิงประมาณนี้ โอเคแล้วก็ยิงไหนอีกหมดยัง อ๋อยิงตามแสงโอเคยิงตามแสงนะครับ อันไหนที่แบบว่าไม่ขึ้นแสงก็คือยิงไม่ได้ครับต้องยิงอันที่มันขึ้นแสงเท่านั้น โอเคกำลังยิงอยู่รอแป๊บ กระโดดลงไปเลยได้ไหม ตายปะวะเอาไปไม่ได้ไอชิบหาย อ่ะสรุปจะไปได้หรือไม่ได้ มาขอแค่แบบว่าอยู่ใกล้ๆก็พอละโอเค เลาะไปโอ้โหเลาะไม่ได้ เฮือตายโอเคไม่เป็นไร วิ่งตามเพื่อนไปครับ เอ้ยเหลือฝั่งนี้ยิงถึงปะวะ ยิงไม่ถึงว่ะแม่งไกลเกิน ขอเข้าใกล้นิดนึง ประมาณนี้โอเค ยิงเข้าไปเลยโอเคหมดละ หมดแล้วไงต่อว่าแต่ทำไมมันไม่ตาย ไม่รู้อะ เพื่อนเราไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวตามทางไปครับ วิ่งตามทางไปเลย มันมีทางของมันอยู่แล้ว ตรงไหนต่อโอเค ยังไงต่อครับคราวนี้ ประตูวาร์ปหรือเปล่าอ๋อไม่ได้วาร์ป เดี๋ยวนะปึ๊บกระโดดเลยครับตามทางครับ ตรงไหนมีให้กระโดดก็ไปเอาเพื่อนวาร์ปมาแล้ว โอเค บอสกี่ตัวเนี่ย บอสมังกร4ตัว4ตัวปะวะ น่าจะ4ตัว ไปเลยครับ ท้องฟ้าก็ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่โลกอะไรวะเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ย มาพร้อมลุย ยิงเลยครับผมเบิดปลาโดนป่ะน่าจะโดนอยู่แหละเอ้ยอะไรวะเนี่ย อย่าเข้าใกล้นะครับเข้าใกล้เดี๋ยวตาย ยิงไปเลยยิงไปเลยเฮ้ยโดนมงโดนมง ยิงไปครับผม เลือดมัน100แต่ว่ามันมีทั้งหมด4ตัว มันน่าจะหลอดเลือดเดียวกันแหละ ยิงไป ยิงไปเลยครับ ใช่ปะเนี่ยหรือว่าไม่ใช่ ไหนมีตัวอื่นโผล่มาไหม โล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีกตัวมาแล้วยิงเลยครับผม เพื่อนปาระเบิดหน่อยก็ได้เฮ้ยแม่งตวัดแม่งตวัด ไอ้ระเบิดน้ำแข็งมันไม่มีมุมปาใช่ไหม นอกจากระเบิดเจดีอ่ะเพราะว่ารัศมีแม่งกว้าง อ่ะงั้นก็ยิงอย่างนี้แหละ ยิงอย่างนี้ไม่เป็นไรยิงไปเลยครับ ไปแล้ว เฮ้ยมันตวัด ทำไมเพื่อนโดนแต่ผมไม่โดนวะหรือว่าอยู่ห่างเกิน อยู่ห่างได้ไหมมันจะโดนวะเฮ้ยแต่โดนเอฟเฟกต์อื่นวะ ยิงไปยิงไปยิงให้มันลงไปใกล้ละใกล้ละ โอ้โหโอ้โหเพื่อนโดนมังกรพ่นไฟว่ะชิบหาย ยิงเลย ปืนนี้ยิงแรงนะครับบอกเลยปืนฉินเซิร์ฟจีนนะครับแม่งแรงกว่าไทยแน่นอน โอ้ยโดนเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้ ยิงแม่งเลยโอเคแม่งมุดลงไปแล้ว ด้านหลังไปได้ไหมไปไม่ได้วะ นี่มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่งมา ยิงครับรอเลยอะ นานจังวะเฮ้ยมา2ตัวเลยเหรอคราวนี้โอ้ย3ตัวเลย เอาตัวไหนก่อนดีวะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเอาตัวแดงก่อนตัวแดงก่อนยิงเลย ทำไมเพื่อนใช้ปืน Emperor วะหรือว่า Emperor มันยิงแรง ก็ไม่รู้อะยิงไปก่อน เสียดายกระสุนแม่งน้อยว่ะปืนฉินอะ เอ้ยมันต้องยิงตรงจุดของมันดิ ยิงไปเลยครับ เฮ้ยปืนตก เอื้อแตก โหแล้วเกิดได้น้อยด้วยนะ เอาตัวแดงก่อนตัวแดงก่อน ไม่รู้ว่าถ้าเกิดตัวแดงไปแล้วมันจะเป็นยังไง โอ้ยโดนเด้ง โอ้จะตาย ต้องกดชุบเลือดแบบสลับกันกันตายไปก่อน มาตรงนี้ต่อ ยิงเข้าไปเลย ถอยก่อนถอยก่อนโอ๊ยติดสโลกันหมดติดสโลกันหมด อยู่หลังเพื่อนดีกว่าโอ๊ยเลือดลดเลือดลดหิวเลือดดีครับรอเลยครับ ยิงเข้าครับใกล้ตายแล้วเฮ้ย ยิงไปเลย น่าจะง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ ไปยิงต่อ เฮ้ยโอ้โหตายเลยกู กดชุบเกิดแม่งเลยแล้วกัน แหมบอสก็ใกล้ตายแล้วโอ้แม่งโหม่งเอาโหม่งเอาชิบหาย ยิงแม่งลงไปก่อน เอาตัวแดงอุ้ยโอ้โหมากี่ตัวเนี่ย 3-4 ตัว มันต้องกระจายกันยิงถูกไหม แต่ถ้าเกิดเลือดมันหมดหลอดมันก็ตายหมดใช่เปล่า เออมันมังกรพ่นไฟชิบหาย ยิงดีครับ ยืนตรงจุดไหนได้บ้างเนี่ยที่แบบว่าไม่โดน damage เลยอะ หรือว่าต้องขยันย้ายไปเรื่อยๆตัวแดงตัวแดงเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โหแม่งไล่ตามเฮ้ยร้อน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  ร้อนครับร้อนครับ ไปตรงจุดที่แบบ <laughs> เฮ้ยมันตามตลอดเลยว่ะ ใช่ปะ กี่ตัวแล้ววะเนี่ย มีทั้งหมด1 2 3 4 4ตัวแหละ เอาตัวเขียวบ้างดิ ใกล้ตายกันหมดแล้ว ตายตัวเดียวแม่งก็ไปกันหมดอะ มายิงตัวนี้เลยเฮ้ยติดพิษติดพิษติดพิษมังกรพ่นไฟแม่งเฮีย เดี๋ยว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 ถอยก่อน โอ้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 เจ็บเจ็บครับเจ็บครับ เจ็บจริงครับผม ใกล้ละใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วนิดเดียวนิดเดียว โอ้โหไฟแม่งก็ขยันเหลือเกิน ยิงแม่งให้ครบทุกสีเลยโอเคตายหากันหมดครับ โอเค แล้วไปไหนต่อ ไปตรงไหนต่อ ตรงช่องนี้มันตกไม่ได้ใช่ไหม น่าจะตกไม่ได้ โอเคไปตามทางครับ วิ่งไปเลยเฮ้ยธนูเลยวะ ธนูตัวนี้เหมือนกับเซิร์ฟไทยที่มันแจกเลยไอ้คิวลิ่งอะ เอา warp มาไหนละ มาโผล่อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย มองไม่เห็นทางเว้ยแม่งบังอ๋อนี้ต้องดำน้ำลงไปใช่ไหม โอเคโอเคดำน้ำไปดำน้ำไป มีจุดพักให้แบบว่าหายใจไหม มันน่าจะแบบว่ากดชิปได้นะครับกดชิปแบบว่ายเร็วๆอะ แต่ว่ามันไม่น่าจะมีหรอก โอ้แม่งไอ้เหี้ยระหว่างทางแม่งมีตัวพวกนี้ด้วยชิบหาย โอ้เฮ้ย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  โอ้โหเจ็บอ่ะเนี่ย เดี๋ยวไปทางไหนต่อ ต้องดำน้ำลงไปอีกเหรอ โอเคดำน้ำอีก แล้วคือเพื่อนแม่งมีมีดตัวแรงด้วยแรงจริงมีดนี้ ไปครับว่ายไปตามทางเลย ไอ้มีดที่แบบว่าฟันแล้วมันมีตัวเลขอะมันไปไกลนะผมบอกเลย อันนี้มาโผล่ไหนเนี่ยมาโผล่ในด่าน KL หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เฮ้ย บอสเลยวะ ไม่รู้อะ ยิงเลยแล้วกัน น่าจะโหดครับตัวนี้น่าจะโหด ยิงเข้าไปเลย ไปเพื่อน skill Z ว่ะแต่ผมไม่มีว่ะตัวนี้ ไม่เป็นไร ไม่มีไม่เป็นไรครับ damage เข้าเท่าไหร่เนี่ยตะกี้เข้า900ระเบิดน้ำแข็งปาไม่โดนเหรอ โอ้โหโดนธนูยิงอุ้ยเกือบตาย เกือบตายครับเมื่อกี้เฮ้ยหลบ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  ไม่หลบนี่คือน่าจะเจ็บหนักอยู่นะ นะครับยิงครับ อยู่เฉยไม่ได้ครับอยู่เฉยไม่ได้ครับต้องวิ่งตลอดนั่น กูแตกเลย เดี๋ยวรอเวลานะครับแค่ไม่กี่วิ เฮ้ยอะไรเนี่ยผีพายน้ำเหรอ ไอ้เหี้ยซอมบี้ ซอมบี้มา เดี๋ยว มีด 8.5 กูอยู่ไหน อย่างนี้เลย โอ้ยอันนี้เปิดก่อนเนี่ยทำไมยิงไม่เข้าวะ เดี๋ยวต้องทำลายใช่ไหมโอเคสงสัยต้องยิงเสาครับ ยิงเสาเพื่อทำลาย ยิงไปครับยิงไปครับ โอ้ตอนนี้คือดำน้ำครับ แป๊บนึงยิงให้อยู่ยิงให้อยู่โอเค เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับผม ยิงต่อยิงต่อยิงต่อ ตายง่ายครับไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ยากอะไร ยิงไปเลย โดนหลบแป๊บเฮ้ย เฮ้ย พายุทอร์นาโด เฮ้ยกูไม่ชอบพายุ ไอ้ห่า แม่งมีพายุทอร์นาโดด้วยเฮ้ยแล้วแม่งแรงด้วยนะประเด็น เดี๋ยวนะเราหลบมันได้ใช่ไหม ตะกี้ผมวิ่งเข้าหามันหรือเปล่าวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไฟฟ้า เจอไฟฟ้าช็อต เออแล้วคือตอนผมตายเพื่อนก็ยืนมอง เพื่อนยืนมองกัน <laughs> ยืนมองอะไรกันวะ ผีพายน้ำแม่งมาแล้ว ต้องจัดการไหมต้องจัดการไหม น่าจะต้องจัดการแหละยิงเลย แตกโอเคเสามาอีกแล้วเสามาอีกแล้ว ทำลายเสากัน อุ้ยลูกหมดลูกหมด โอเคแตกเสาตัวนี้ล่ะตัวนี้ แล้วก็มีต้นขวา เอ้ยแตกยากจังวะ มันต้องช่วยกันยิงอีก เฮ้ยจะขาดอากาศหายใจตายแล้ว มายิงมันเลย ยิงเข้าโคตรแรงครับตอนนี้โอ้เฮ้อ เฮ้ยพายุพายุพายุทอร์นาโด เฮ้ยหรือว่ามันต้องอยู่เฉยๆวะห้ามขยับ ถ้าแบบว่าอยู่เฉยๆไม่ขยับเราจะไม่ตายใช่ไหม ไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคตอนนี้ก็คือรอเกิดอย่างเดียว เฮ้ยไม่เกิดละกูอะ พี่ ครับโอเคสงสัยปิ้งละมั้ง ตอนนี้ใกล้ตายละ ยิงเลยยิงเลย ยิงธนูมามึงยิงธนูมา ปั๊มเลือดอย่างเดียวอะบอกเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอีกเนี่ย เอาเฮ้ยตายแล้วกู เฮ้ยผมเกิดไม่ได้แล้วว่ะเหลือศูนย์ ชิบหาย แล้วคือรอนานจัด รอแป๊บนึงเพื่อนรอแป๊บรอแป๊บ กำลังเกิดครับใจเย็น เฮ้ยช้างวะ มาละ ยิงต่อครับผมใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนิดเดียวบอสใกล้ตายแล้ว หมดยังตรงไหนอีก จะขาดอากาศหายใจตายแล้ว ไหนกะมองไม่เห็น โอ้ยตายอีกแล้วอะไรวะไม่ทันได้เกิดครับแม่งจบเกมพอดีครับผม โอเคอันนี้ตัวอะไรนางเงือกทะเลเนี่ยโอเคจบแล้วนะครับ นี่นะครับด่านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันว่าจะได้อะไรบ้างก็มีอยู่ทั้งหมด4กล่องนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันว่าได้อะไรบ้าง ได้เป็นเหมือนเป็นปีกนะครับอันนี้โอเคน่าจะเป็นปีก กล่องนี้ล่ะ น่าจะเป็นพวก background พวก arm ติดแขนอะไรอย่างนี้ปะผมไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ล่ะ เป็นกล่องโอเค ได้ WC 8.5 15 วันโอเค กล่องนี้ล่ะ ชุดเซ็ตถาวรโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ